สวัสดีค่ะพบกับส้มโอเพชรยนต์นี้นำเสนอในช่องรถครอบครัวเลย วันนี้เอาตัว MU-X ลูกค้าค่ะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์คันนี้เป็นตัว MU-X 3.0 ขับเคลื่อน 2 ล้อแบบนี้เลยค่ะ เป็นรถดีไซน์ปี 18 คันนี้เป็นรถหน่วยงานค่ะ หมดสัญญาสีบรอนซ์เงินนะ คันนี้ราคาดีค่ะล็อตนี้ส้มโอให้เลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 619,000 ค่ะสำหรับตัว MU-X 3.0 ขับเคลื่อน 2 ล้อ คันนี้มีระบบดียังไง มีระบบ Navigator ลูกค้าค่ะนำทางในตัวเลย กล้องในตัวกระจกนะ มันเป็นกล้องบันทึก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงๆ ด้านในมีออปชันอะไร รถหน่วยงานประวัติศูนย์ที่ราคาดีสภาพดีสมบูรณ์ ภายในสวยค่ะสำหรับปี 18 ที่คันนี้ได้ยางเป็นกูชเยียปี 22 แล้วนี่ แบบนี้เลย อันนี้มาคือแบบยังไม่ได้ล้างเลยลูกค้าค่ะ ใครสนใจนะ บอกเลยค่ะจัดที่ไวเลยกับรถปี 18 ที่ได้สภาพขนาดนี้ค่ะ บอกเลยค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนสำหรับรถที่นี่ค่ะ พบกับสโมได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 หรือว่าโทรติดต่อได้เลยค่ะที่ 0918459213ได้เลยนะคะ ดูให้จบท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวพารีวิวในคัน มาดูด้านในกันค่ะสโมบอกเลยว่าด้านในคือคันนี้นะเป็น 3.0 ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อในวีภายในเป็นโทนเบจแบบนี้ ผิวสัมผัสเป็นหนังค่ะ มีลายไม้ตกแต่งแบบนี้เลย แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้า ออโต้ผู้ขับ อันนี้ล็อกกระจกลูกค้าจริงๆ ปี 18 ที่มาฟังก์ชันแบบนี้คือดีมากๆเลยนะ และในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยค่ะ มี Start Stop System มาแล้ว ปรับพับกระจกมีมาค่ะ การลื่นไถลมีมาเรียบร้อยเลย คันนี้ค่ะบอกเลยว่าระบบค่อนข้างมาเต็มคันนี้ ปี 18 ที่ฟังก์ชันมาแบบแน่น ๆ เลย คันนี้ค่ะพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วเรียบร้อยแบบนี้ลูกค้าค่ะ มี Cruise Control มาด้วย โห อันนี้เซ็ตความเร็วได้นะ นี่รถครอบครัวมันต้องมีแบบนี้นะ อันนี้คือปี 18 ที่ค่อนข้างจัดเต็มแล้ว ในส่วนของตัวฝั่งนี้ค่ะจะเป็นตัวเชื่อมต่อรับสายวางสาย control เสียงได้ control วิทยุได้จากพวงมาลัยฝั่งนี้เลย คือจริงๆอ่ะดูตัวพวงมาลัยก่อน ปี 18 ที่สภาพพวงมาลัยขนาดนี้คือส้มโมบอกเลยนะว่า ค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ มาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่า เดี๋ยวนะปึ๊บสตาร์ทกันเดี๋ยวมันจะ on ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นระบบกันเต็ม ขออนุญาตทีนึงนะปึ๊บอาจจะไม่สุด โอเค นี่ทำงานแล้วค่ะ แอร์เย็นเหมือนเดิมค่ะ คันนี้ค่ะ ตัวหน้าจอ เป็นแบบนี้หน้าจอมาตรวัดค่ะ เข้าเกียร์ P เลขไมล์อยู่ที่160,000นะ คันนี้อยู่ที่160,000ค่ะ ปี 18 มาดูในส่วนของตัวหน้าจอบ้างเป็น touch screen แบบนี้เลย เดี๋ยวนะสมมติกดให้ปึ๊บโอเค มีระบบนำทางแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะ ระบบนำทางมี Navigator ในตัวคันนี้ นี่สมมติบอกคือมันจะ switch on บนกระจก กระจกเป็นปรับออโต้แบบนี้เลย standby บันทึกหน้าด้วยนะ คันนี้คือสมมติแนะนำเลยอ่ะ มาพร้อมกล้องบันทึกหน้าไม่ต้องไปเพิ่มเติมนะลูกค้าสำหรับรถครอบครัวมันต้องมีแบบออปชันแบบนี้เลยค่ะ ตัวแอร์ค่ะ การปรับแอร์ของเขาจะแบบนี้เลย นี่ control แอร์สามารถเซตได้จากตัวนี้เลย เป็นตัว setting อุณหภูมิค่ะ ไล่ฝ้ามีมาครบแล้วคันนี้ นี่ยังอยู่ครบเลย โหมดค่ะ แล้วก็ถ้ามีแบบตัว CD เนาะก็ยังสามารถเล่นได้นะคะ ถ้าใครมีก็สามารถใช้ได้อยู่ ในส่วนของตัวเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย แบบนี้เลย เบาะเป็นเบาะ Coolmax นะ ถ้าขับ 2 ค่ะลูกค้าค่ะ มันจะเป็นเบาะ Coolmax เครื่องยนต์3,000ขับเคลื่อน2ล้อจะเป็นเบาะ Coolmax นิ่มๆ นุ่มๆ firm ๆ แบบนี้เลยนะ นี่ ค่ะ แล้วมาดูค่ะในส่วนของผู้โดยสารตอนกลางกันบ้าง ผู้โดยสารตอนกลางนี่รถครอบครัวต้องดูแถวนี้ค่ะว่าออปชันจริงๆเขามีอะไรบ้างสำหรับคันนี้ก็คือเป็นหนังทั้งหมดแล้วก็เป็นสีเบจทั้งหมดค่ะลูกค้าค่ะ แบบนี้เลยหลังคา clean clean สวยๆสะอาดๆแบบนี้เลยค่ะ MU-X รถครอบครัวเขาอะไม่พลาดเลยจอกลางนี่จอกลาง standby ค่ะ สามารถดูวิดีโอได้จากด้านหน้าเลย อันนี้คือสะดวกสบายสำหรับใครที่มีครอบครัวเด็กเล็ก หรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าเน้นเดินทางครอบครัวค่ะ อันนี้ตอบโจทย์เลย ออปชันค่อนข้างมาแบบจัดเต็มแล้ว แล้วก็ตัว plug-in 150 วัตต์แบบนี้ มีพรมมาค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะ แล้วก็เป็น Coolmax ทั้งหมดเลย อันนี้จะพับได้นะลูกค้า พับได้ 60 40 แยกได้แบบนี้เลยเพื่อขึ้นแถว 3 จริง ๆ มีแถว 3 เดี๋ยวไปดูกัน บอกเลยค่ะว่าโหแบบสมบูรณ์มาก ๆ เลยปี 18 ที่ได้ราคาแล้วก็ดีไม่พอค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันตัวรถยังค่อนข้างสมบูรณ์มาดูกันปุ๊บประตูท้ายเป็นเปิดปิดปกตินะคะ เป็นโช้คปกติเลย แล้วก็เบาะ3เบาะ3เป็นแบบนี้ เบาะ3พับแล้วมันจะเรียบไปเลย 60 40 ถ้าพับแล้วเรียบลูกค้าสามารถนอนในรถได้ อันนี้ไม่อยู่จริงค่ะสำหรับ MU-X ข้อดีของเขาคือ มันจะปรับพับเรียบแบบนี้เลย แล้วก็พวกอุปกรณ์อ่ะมันจะอยู่ฝั่งนี้ อุปกรณ์แม่แรงแล้วพวกนี้ค่ะจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ลูกค้ารับรถเราก็จะใส่ให้นะ คันนี้ค่ะบอกเลยว่ารถหน่วยงานที่ปี 18 มาแล้วสภาพขนาดนี้นี่ ดูริ้วรอยน้อยมากจริง มีการใช้งานค่ะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีส่วนของปลั๊กอินของแถว 3 นี่ สามารถเสียบ คันนี้ได้ร้อยตรงนี้ได้120วัตต์เนาะ12 โวลต์ลูกค้า อันนี้คุ้มนะ คุ้มเลย รถครอบครัวค่ะ แถวหลังก็ไม่พลาด แอร์ไฟมีมาครบนะสำหรับแถว 3 ค่ะ เลขทะเบียนนี้ค่ะสมโมจัดให้เลยในราคาอยู่ที่ 619,000 กับรถบ้าน MU-X 3.0 Navigator ขับเคลื่อน2ล้อแบบนี้เลย นี่ ดูสภาพเบาะ เบาะนะเขานุ่มจริง ช่วงล่างนุ่ม ช่วงล่างแบบว่าดีๆค่ะ บอกเลยค่ะ เป็นรถครอบครัวที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับ MU-X แล้วได้ราคาดีด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะ อยู่ที่ 619,000 ลูกค้าค่ะ ใครสนใจค่ะทักหาสโมได้เลย สโมจัดให้เลยค่ะ แล้วก็อยากดูรถจริง ๆ ก็นัดหาได้ ทักหาได้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมปรึกษาเกี่ยวกับไฟแนนซ์ค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ